สวัสดีเช้าอีกวันหนึ่งสำหรับวันที่เราแต่งตัวกลับเมืองไทยครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ด โมงที่สิงคโปร์นะครับ เราเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมตอนช่วง สิบเอ็ด โมง แต่ว่าเราบินกลับเครื่อง take off ตอน ห้า โมงเย็น ก็อาจจะมีโปรแกรมไปเที่ยวในสนามบินนะครับ ที่ชางฮีแล้วก็อาจจะมีโปรแกรมหาอะไรทานกันนะครับ แก๊งเราเตรียมเดินไปแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่า เราจะไปที่ไหนกันต่อในสิงคโปร์นะจ๊ะ สถานีรถไฟฟ้าเกลัง อี ดับเบิลยู สิบ ค่ะแล้วก็มาที่นี่ คราวนี้ก็มาที่นี่ เพราะตรงนี้มันเป็นแหล่งศูนย์รวมของโรงแรมที่มันราคาไม่แพงมากครับ หรือแล้วก็เวลาเรามาเราก็สามารถมาขอ drop กระเป๋าไว้ก่อนได้แล้วก็ไปเที่ยว วันนี้กลับแล้ว กลับไปทำงานฮ่าไม่อยากจะคิดเลย ทุกคนตอนเรากลับนะ เราตอนเรามาเราก็ซื้อ Travel Pass อันเนี้ย ซึ่งมันใช้ได้ สาม วัน ใช้ได้ สาม วันอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ดอลลาร์ ฉะนั้นเนี่ย วันที่ สาม มันจะหมดตอนเที่ยงคืน แต่เราอ่ะอยู่กันหลายวัน ฉะนั้นน่ะเราใช้บัตรเนี้ยใช้สำหรับการเติมเงินได้ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเราจะเติมเงินมันก็จะมีให้เลือก สอง เหรียญ ห้า เหรียญถึง สิบ เหรียญขึ้นไป แล้วก็เติมเป็นเงินสดได้ ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าการที่เราจะไปสนามบินจากเกลังไปสนามบินอ่ะใช้ทั้งหมด สาม เหรียญนะครับ สาม เหรียญดอลลาร์สิงคโปร์ ทีนี้เนี่ยเราแนะนำเพื่อนๆว่าถ้าเรามาเที่ยวแล้วเราแบบใช้รถไฟ ใช้รถเมล์ใช้การโดยสารต่างๆของคมนาคมของที่สิงคโปร์นะครับ เราแนะนำให้เพื่อนๆซื้อเป็น EZ-Link หรือไม่ก็ Travel เอ่อเป็น Tourist Pass เนี่ยครับ อันนี้แทนนะ ฝากไว้ทุกคนด้วยครับ ทุกๆคนเราสามารถที่จะเอา Tourist Pass มาคืนได้นะ มาคืนตรงนี้ ถึงไหมไม่เป็นไรถึงตรงนี้นะทุกมาคืนตรงนี้นะครับ ทุกคนที่นี่ได้เลยนะครับ
You convenience but cannot reuse in future.
โอเคนะครับ
Okay.
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราคืนได้เท่าไหร่นะทุกคนนะ อันนี้ให้กูไปหยิบเหรียญมา
สี่บาทคนละสี่
เราคืนได้คนละ
สี่บาท
สี่ดอลลา
สี่ดอลลาร์
ร์ก็ยังดี
แล้วก็อันนี้คือเขาบอกว่าสามารถเก็บเอาไว้เป็น souvenir
อ่า
แต่ใช้อีกไม่ได้
โอเค ดีเลย เก็บไว้จ้า
เก็บไว้เป็นที่ระลึก
ระลึกจ้าฮะหลังจากที่เรากินข้าวที่ Food Republic ตรงนี้นะครับ ที่ห้างเจเวลด้านล่างชั้น บี สอง นะ เรามาเจอร้านขนมร้านนี้ทุกคน แล้วเราก็มาซื้อขนมกินแล้วเป็นแบบนี้
อันนี้เป็นแบบเย็นนะมันจะมีเป็นแบบร้อน
เออ นี่เป็นแบบเย็นคล้ายๆกับ นี่คืออะไรอ่ะ
น้ำจิ้มแตก
ฮะ
จิ้มแตกน่ารักอ่ะอะไรก็ไม่รู้ กินได้ปะเนี่ยอันเนี้ย
ไม่รู้อ่ะมาดูก่อน
ดอกแกะลำบากมาก กิน
มันหักก่อนหนู หนูต้องหักก่อน
อ๋อ
ใช่ หนูต้องหักก่อนแล้วก็เปิ
อย่างโง่นะคะเพื่อนๆทุกคน
ด หักแล้วก็เปิดนะจ๊ะ
กะทิปะ
น่าจะเป็นกะทิราดแหละ แล้วไปเอาตรงนั้นจิ้มทำไมอะ
มันเล็กอะ
กะทิ หรือเนย หรือ butter
เป็นกะทิ เหมือนนมหรืออะไรก็ไม่รู้
ก็ราดไปเลย
ก็น่าจะแค่
โอ้ my god อ่ะราดไปเลย เย้เย้เย้ โอเค
คนไทยน่าจะชอบ
นี่นะครับ ลองชิมดู โอ้ ก็ขนมหวานนี่แหละ ใส่มีเห็ดมีถั่วหลาย ๆ อย่างที่พี่ชอบแน่ ๆ เลยอ่ะ แล้วก็มีแบบเยลลี่ แล้วกินเป็นไงบ้าง
อร่อยอะ
อร่อยแบบจริงใจหรืออร่อยแบบ
อร่อย
อร่อยจริงใจ อ่ะหันกลับมาหน่อย ชิมมา เดี๋ยวชิมมานะครับ ขนมอร่อยแบบจริงใจ เราขอ
อร่อยอร่อยอร่อย
เราขอเลือกกินเป็นถั่วแดง
อร่อยเลยแหละอร่อยเลยแหละถูกปาก มันแบบหลายๆอย่างอ่ะชีก็จะมีธัญพืชมีถั่วมีโน่นนี่นั่นมีเป็นวุ้นเหมือนแบบ
ปีโป้
เฉาก๊วยอะไรไม่รู้หลายๆอย่าง
ปีโป้ กินไปเหมือนปีโป้ทุกคน
แดกแดกนั่นแหละ
ว้าว ตอนนี้เราเจอกับน้ำตกแล้วนะครับ อีกชั้นหนึ่ง
โอ้โหคน เพียบ
ตอนนี้ระหว่างเดินทางกลับนะครับ เราก็อยู่ที่ อ่า ห้างเจว่าเจเวลนะครับ ใช่ แล้วเดี๋ยวเรา นี่น้ำตก ทุกคนน้ำตก เฮ้ย ตอนนี้เรากำลังจะไป terminal ที่ สี่ เพื่อที่จะกลับเมืองไทย ตอนนี้เราอยู่ที่ terminal สี่ ประตู สี่ terminal สี่ ที่สนามบิน ชางฮีประเทศสิงคโปร์นะครับ วันนี้เรากลับกันสายการบินไทยแอร์เอเชีย กลับแล้วครับ กลับแล้วนะ กลับแล้วนะ เดี๋ยวมาใหม่นะ สิงคโปร์ สิงคโปร์ฉันขอกลับก่อนนะ ไปเช็คอินตั๋วก่อนครับ ตอนนี้เรามาเช็คอินตั๋วที่สนามบินชางฮี แอร์พอร์ตสิงคโปร์นะครับ เรากลับด้วยสายการบินแอร์เอเชีย เราเลือกที่เป็นภาษาไทยนะครับ เราเลือกที่ เช็คอิน โอเค เราเช็คอิน เขาบอกว่าให้เรากดหมายเลขสำรองที่นั่ง โอเค กดหมายเลขสำรองที่นั่ง เราเอาของคุณ เจนภพก่อน คุณเจนภพ N Y
E ห้าห้า D
E ห้า ห้า D นะครับ แล้วเราก็กดยืนยันดูซิ จากนั้นกำลังค้นหา โอเค
มันได้ทีละคนเนาะ
มิสเตอร์เจนพบเลือก มิสเตอร์เจนพบยืนยัน คุณเจนพบ เอฟ ดี ห้า เอ้ย เอฟ ดี สามห้าสี่ สิงคโปร์ทันที่สิงคโปร์ที่ Terminal สี่ to Bangkok ดอนเมือง โอเค กดยืนยัน สแกนพาสปอร์ตครับ สแกนพาสปอร์ตของคุณเจนพบ
ช้ากว่ามึงกูอะ
ตึ้งทำในการรอสักครู่ เช็คอินใช้เวลาไม่นานค่ะ
ของเขาสิบหก C A B C อ๋อ
แล้วเราก็ได้แล้วครับ หลังจากที่เช็คอิน เช็คอินตั๋วที่ไทยเอเชียมาแล้วง่ายมากง่ายไหม
สะดวกมาก
สะดวกมาก
ไม่ได้ทำเอง
จากนั้นเดี๋ยวเรามาที่นี่เลยครับ Departure ตรงเพื่อที่จะเข้าตมแบบกดโกด
โกรธโกรธ
ดูเธอ
ไม่เลอะอ่ะ
เดี๋ยวเปิ้ลมึงมารีวิวตมหน่อยเพื่อน มึงเห็นตมปะเห็นตมไหมนั่นน่ะนั่นน่ะ <laughs> โอเค รีวิวตมของเพื่อนที่ไม่ได้เรื่องได้ราว โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกันสนามบินนะครับ เขามีในส่วนของที่ล้างมือแบบ automatic ด้วย เป็นนวัตกรรมแบบ นี้เจลมาอย่างนี้ แล้วก็สามารถมาล้างมือ เป็นแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ที่ผสมน้ำแต่ว่ามันสามารถละลายไปได้เลยนี่อย่างนี้ ดีมากเลยนะครับ เด็กๆทุกคน ตอนนี้ก็กำลังจะเลือกซื้อวิสกี้ใช่ไหมครับ ลดแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองอะตอนนี้อยู่ที่ Terminal ที่ Terminal สี่ ที่ชางฮี ชางฮี Airport สิงคโปร์นะครับ ซึ่งเข้ามาข้างในแล้วตมก็ใช้อิเล็กทรอนิกส์เหมือนเดิม แต่เข้ามาข้างในมันเป็นยังไงมั่ง
ก็เฉยๆ
มันใหญ่โตและมันมีที่นั่งแบบ มีที่นั่งสำรองแบบให้ทุกคนนั่งอย่างสบายเยอะมากทุกคน เดี๋ยวเราก็ไปเดินเล่นกันก่อนนะครับ ว่ามันมีอะไรระหว่างรอนะสำหรับมื้อเที่ยงวันนี้ก็เป็น Burger King นะครับที่ International Food Hall นะครับ ที่สนามบินชางฮี Terminal ที่ สี่ คุณเจนพบเลือกกินเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
โรเบอร์เกอร์
Long Long Chicken เขาเขียนอะไรเป็น Long Chicken
รองเบอร์เกอร์ รองชิคเกอร์รองเบอร์เกอร์
นะครับ ก็ต้องใส่ซอสเพิ่มอีก
คือใครใครทานแบบไหนทานได้เลยนะคะตามสะดวกไม่ต้องห่วงสุขภาพใดๆ
ใส่ซอสเพิ่ม
ใครชอบแบบไหนชอบ
ใส่
original เขาจะอร่อยก็เรื่องของเขาเราไม่สำคัญเราจะต้องใส่
ใส่ซอสเพิ่มให้มันดูฉ่ำๆขึ้นไปอีกนะครับ
เฮ้ยอันนี้
ก็จะมีเป็นซอสพีชนะครับ อันเนี้ยซอสพริก อันเนี้ย ketchup ketchup แปลว่ามะเขือเทศ
ชอบพี่อร่อยอ่ะ
อืม ใส่ซอสพริกไปนะครับ แล้วก็มี อ่าเฟรนช์ฟรายแล้วก็มีในส่วนของพาย พายถุอ่าพายเผือกนะครับ เดี๋ยวไปกินกันนะครับ และตอนนี้เป็นเวลา <coughs> ทุ่มครึ่ง ที่ประเทศไทยสำหรับทริปนี้ สี่ วัน สาม คืนที่สิงคโปร์เป็นไงบ้างคะคุณบุษริน
เหนื่อยสนุก
ล่มไหมคะ
ไม่ล่ม
ไม่ล่ม
ไม่ใช่จองไว้หลายเดือนแล้วยังไม่ล่ม
เออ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 คุณเจนพบก็ยังทำงานอยู่นะคะ ส่วน คุณจิรัตน์เป็นไงบ้างคะ
พร้อม
พร้อมทริปไหน
สนุกสนานทุกทริป
โอเค ทุกทริป โอเคสำหรับทริปนี้นะครับ ใครอยากตามรีวิวของหนีแม่เที่ยวเป็นธรรมเราก็ ไปรีวิวตามคลิปด้านบนที่ได้นะครับ เราเป็นคลิปแบบ long edit ไม่ตัดต่ออะไรทั้งสิ้นแบบสดๆ ใช่ไหมคุณเจนภพโอเคสำหรับทริปนี้ขอบคุณเป็นธรรมประกันภัย ขอบคุณ T Broker ขอบคุณธนชาติ ขอบคุณกิฟฟารีน ขอบคุณการทำงานทุกอย่างนะครับ ที่ทำให้เราได้ไปเที่ยวแต่ดูเพื่อนกูสิ เสร็จรถ โอเค ไปแล้วเจอกันทริปหน้า บ๊ายบาย
ดัชนีแข็งแรงนะ